ญี่ปุ่นวันนี้คือร้องมากนะฮะ แป๊บนึง ไอติมญี่ปุ่นทูโทนครับ แล้วก็รู้สึกเหมือนญี่ปุ่นไหมฮะ
ญี่ปุ่นค่ะญี่ปุ่นแต่ว่าหน้าร้อนหน้าร้อน
หนึ่งในตัวที่ผมชื่นชอบนะฮะ ชาพีช สดชื่นมาก โป๊ะเชะครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่ Mae Kampong แล้วนะฮะกับไกด์ทั้งสองท่านต้องขอบคุณมากที่ไกด์พาเรามาเนี่ยครับไกด์กับขนสัตว์
สัตว์กับเปลืองเขา
เสือดาวเสือดาว หนาวไหม
หนาว
อากาศดีมากครับตอนนี้อากาศดีมาก
อันนี้คือไข่ปาล์มค่ะ
ไข่ปลามเหรอ
เออ
เป็นยังไงมันคือเหมือนไข่ตุ๋นไหม
ไม่รู้ดิ มันก็เหมือนไข่ตุ๋นนะ
เน้นๆ รสชาติเป็นไงบ้างครับ
มันเหมือนไข่ไอ้เนี่ย ไข่
ไข่ตุ๋น
ที่อยู่ในไข่แล้วเอามาย่างอ่ะเขาเรียกว่าไข่อะไร
ไข่ย่าง
ไข่ปิ้งหรือเปล่า
ไข่ปิ้งไข่ปิ้ง ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะฮะ ร้านที่เราจะมากินปิดนะครับ <laughs> ยังไม่เป็นไรเพราะว่าไกด์มีแผนสำรองใช่ไหมยู
ใช่
ไกด์เรามีแผนสำรอง อร่อยมากเลยครับ Mae Kampong นะครับก็เป็นแลนด์มาร์คอย่างหนึ่งที่คุณค่าแก่การมามากเชียงใหม่เนี่ยอยากให้ทุกคนมานะฮะเพราะว่ามันดีอ่ะมันเป็นมุมแบบมุมหมู่บ้านนะครับที่อยู่ตามร่องภูเขาอะไรเงี้ย อ่ะคุณได้อะไรมาเนี่ย
ได้ถุงค่ะ น่ารักไหมคะ
ถุงผ้า จาก Mae Kampong ใช่ไหม
ใช่
import จาก Mae Kampong
เออ
มีน้องหมาอยู่ข้างหลังเรา โอเคเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินเพราะว่าไกด์น่าจะไปรอเราที่นั่นแหละที่รถแหละ
ลงไปไกลนะ
ตอนนี้นะครับเราก็กำลัง
นึกว่าถ่ายรูป
หาร้านของกินกันอยู่นะฮะเพราะว่าที่นี่มันปิดอย่างที่เราบอกไว้แต่ไกด์เรามีแผนสำรองก็คือกำลัง
ปิดหมดเลย
Google Map กำลัง Google อยู่ นี่ก็เป็นอีกคาเฟ่หนึ่งนะครับ ที่ทุกคนจะต้องมานะครับ taryn tara นะครับ กับวิวน้ำตกนู่นไหลตั้งแต่ตรงนู้นเลย น้ำไหลเชี่ยวมาก ต้องบอกก่อนนะใครที่มาน้ำตกแบบนี้นะครับ ที่น้ำไหลเชี่ยวห้ามติดซนนะฮะห้ามแบบไปเดินบนนี้หรือว่ากระโดดข้ามก้อนหินอะไรแบบนี้ครับ ถ้าน้ำไหลเชี่ยวเพราะว่ามันจะเป็นอันตรายมากนะครับ น้ำเย็นมาก นี่ครับ เช้านี้เราสั่งโกโก้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงถ่ายรูปของไกด์นะครับ นี่ถ่ายกับน้ำตก บู ยังไม่ไปถ่ายรูปกับน้ำตกกับเขาเหรอ
หนาว
หนาวมากเลยเหรอ
ดูขาดิ ประเด็นคือ ลืมกางเกงไว้บนรถค่ะ ก็เลยต้องใส่ขาสั้นมา แล้วก็ยังไม่มีที่เปลี่ยน ตอนนี้ก็เลยใส่ขาสั้น
ไกด์เป็นไงบ้างครับ
อ๋อผิดหวังค่ะ
<laughs> ครับตอนนี้นะครับก็เกิดปัญหาอีกรอบหนึ่งอีกแล้วนะฮะ ร้านปิดอีกแล้วครับ สงสัยมันเป็นช่วงแบบว่าช่วงปีใหม่เขาทำงานหนักแล้วทีนี้ก็คือแบบว่าหยุดดีกว่าอะไรเงี้ยหยุดวันที่ทุกคนกลับกรุงเทพกันหมดแล้ว
โอเค ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ VT แหนมเนืองค่ะ หลังจากที่หาร้านอาหารกินข้าวกันตอนเช้านะคะ จาก 5 ร้าน
5 ล้าน
5 ร้านปิดหมดเลย 5 ร้าน แล้วก็มาจบที่นี่ก็คือ VT แหนมเนืองที่ คุณไกด์บีบีเขาบอกว่าอร่อยทุกอย่าง
อร่อยที่สุด
อร่อยทุกอย่างที่ขวางหน้า
ที่เชียงใหม่
หาตั้งแต่กี่โมง
โอ้ก็ตั้งแต่เราตื่นออกมาจากที่นั่นอ่ะ
ปิดหมดเลยทุกร้านตอนนี้เป็นเวลา 11:30 ค่ะ ก็คือ กินรวบค่ะ ข้าวเช้าข้าวกลางวัน
กลายเป็น brunch
กลายเป็นมัน
breakfast and lunch กลายเป็น brunch นะฮะ
เออ
นี่ครับไกด์ขอบคุณที่พาเรามากินแหนมเนืองนะครับ
พูดอะไรสักอย่างหนึ่งพูดอะไร
พูดอะไรสักอย่างเลยครับไกด์
กินตอนนี้ หิวมากเลยค่ะ
ทำไมถึงเรียกว่าแหนมเนืองครับ
วีวีวี อีกแล้วหนู
มันคือแหนม
search Google ด่วน
แบบ
ยังไม่หมดนะคะ
เนืองนองอะไรอย่างเงี้ยมันดังทั่วไปก็เลยเรียกว่าแหนมเนือง
อ๋อ
แหนมที่ดังก้องทั่วโลก
กล้องทั่วโลกเลยเหรอ
ทั่วโลกเลย
ใช่
สุดยอด โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาสาธิตการกินแหนมเนืองที่ถูกต้องแผ่นแป้งออกมาใช่ไหม แล้วเราก็เอาอันเนี้ยใส่ลงไปตรงกลาง ใส่น้ำจิ้ม แล้วก็ห่ออย่างนี้ใช่ไหมทุกคนดูนะฮะนี่คือแหนมเนือง อร่อย
สไตล์บู
ใส่เส้นด้วยเหรอ
เออสไตล์บู
พริกไม่เผ็ดดู2 เม็ดเลย
เฮ้ยเม็ดเดียวก็พอ
สองสองเม็ดเดียว
จริงใจ
ใส่น้ำจิ้ม
อืม อ๋อ
เข้ากันเข้ากัน
เดี๋ยวครับ
เออลืม
เกือบเข้าปากแล้วเมื่อกี้เข้าไป
เข้าไปเลย
ตามเลย
เข้าปากหน่อย
ตาม
มองกล้องมองกล้องครับ
มะม่วงมะม่วงพริกตามมะม่วงด้วย
เต็มปาก เต็มปากเต็มคำเอาตามตามตาม
ตามด้วยมะม่วง top ด้วยมะม่วงกับกล้วย
ตามด้วยมะม่วง หิวมากครับตอนนี้ฮะเดี๋ยวเรามาชิมปอเปียะทอดกันนี่เน้นๆ
ถูกไหม ซาโมซ่าใช่
ร้อนร้อนร้อน
ถูกไหมคือ
อร่อย ซาโมซ่าครับ อร่อย อร่อยหมดเลย
คล้ายๆกัน
นี่ครับซี่โครงหมูอบตะไคร้ เน้นๆ
หอมกลิ่นตะไคร้มากค่ะ
หอมกลิ่นตะไคร้มากอ่ะ
หอมอ่ะ
ดีไหม ถ้าใครมาที่ VT เนี่ยแหนมเนืองนะต้องนี่เลยซี่โครงหมูอบตะไคร้ น่าจะเป็น signature ที่ผมแนะนำเลย
เรื่องเนี้ย
ปากหม้อเชียงใหม่ครับเน้นๆนะปากหม้อ นี่
จิ้มน้ำจิ้มด้วย
จิ้มน้ำจิ้มด้วย มาชิมกัน
จิ้มแรงๆ ยังไม่โดนน้ำจิ้ม
มาชิมหมูยอกัน
หลังจากที่เรากินแหนมเนืองกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดาวดาวหนึ่งชื่อว่าดาวพลูโต
ให้เบลนะฮะ
อ๋อ มันอร่อยมากค่ะ คุณบู
แล้วเจอกันใหม่ทริปต่อไปนะฮะ